ครับพูดแม่ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าของนกว่า <laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับมาดูจวดๆครับ เนี่ย เห็นจักรพงศ์จวดใส่เลยเจ้าของเขาว่างง <laughs> เจ้าของงงเลยเป็นอะไรเห็นจักรพงศ์จวดเลยครับแต่หัวโปกๆเว้ยเป็นอะไรเป็นหยังหัวโปกเว้ย ครับพูดแม่ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าของนกว่า <laughs> บ้านอาจารย์นนท์นะครับ มา แวะเวียนมาหาแกไม่ได้มานานแล้วครับฝนน้ำท่วมเยอะเลยแถวจัตุรัสนะครับ แถวอำเภอ จัตุรัสแถวอำเภอเมืองนะครับ แถวอำเภออะไรข้างเคียงกันนี่แหละครับโอ้โห สนั่นหวั่นไหวถนนขาดอำเภอบำหนอกบำเหน็จนะครับแถวนี้นะครับสายเสียหายหนักนะครับเสียหายเยอะนะครับ อาจารย์นนท์ก็เลย โทรมา ผมก็โทรมาหาอาจารย์นนท์ถามข่าวก็ มานี่ครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับว่าเป็นไงเนาะ สารทุกข์สุขดิบว่า
เดียวตันก็ได้
ตัวนี้คือหลิ่วตันครับหลิ่วตันมีคารมไหม
นี่ขนมจัดเลย
คารม ถือว่าจัดพอสมควรใช่ไหม
ครับ
ตัวนั้นแหละครับคู่นั้นแหละครับ
ปลูกเดียวตัวนั้นน่ะ
กุกเดียวครับเสียงใหญ่ๆคารมป่า
เสียงใหญ่ขนม ขนมป่า
ไม่ถึงกับเรียกคำคูคำนานๆแทรกใช่ไหมครับหรือยังไง
นี่เจ้าพุทโธ
ตัวไหน
ตัวนั้นน่ะตัวเสียงใหญ่น่ะ
เนี่ยเจ้าโฮโก้เจ้าโฮโก้นี่นะ
มีเจ้าพุทโธ
ครับนี่ครับนี่ตัวนี้นะครับ
ที่สองปลูก
ตัวนี้สองกุกมีตัวไหนมีคูอ่าง
วัตถุโบราณ
ตัวไหนมีคูอ่าง นี่ตัวนี้คือเจ้า
เร็ว
เดียวตันครับตันหม้อกอกนะครับ
ตัน
ก็มีนกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือสายจวดๆที่แกเอามาให้ดูนะครับ วันนี้จักรพงศ์ก็จะมาจัด
มันมืดมันมืด
ไปมืดนะครับเดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ก่อนนะครับพวกนี้คืออะไร ครับ
ต่อก็มีใหม่ก็มี
เป็นนกต่อก็มีใหม่ก็มีครับเดี๋ยวจะให้ชมแต่นกของแกแต่ละตัวนี้ครับคัดเก็บไว้ เนี่ยครับ มีแต่นกสวยๆนกเด็ดๆทั้งนั้นถ้าไม่เด็ดไม่เก็บมาเข้ากรงนะครับขี้เกียจซื้อขี้เกียจทำกรงใหม่นะครับ ระดับปรมาจารย์ทางด้านนกนะครับก็ อาจารย์นนท์นะครับ มาแวะเวียนมาหาแกนานแล้ว รอบนี้มา รอบบ่ายๆซะหน่อยนะครับ อะไรเนาะนี่ คารมอะไรนี่หอบ
จากลำนาลาย
คารม โอ
จากลำนาลายน้กใหม่
หอบคารมไม่รู้หอบอะไรแบบไหนของแกนะครับนกมีทุก ย่อมนะครับ บ้านแกนี่ครับ ข้างในบ้านก็มีเห็นไหม คนชอบนกบ้านนกจริง ๆนะครับ แกก็ให้เขามาชมมาถ่ายวิดีโอในบ้าน พี่น้อง FC ท่านไหนนะครับ สนใจอยากจะได้ที่ อยู่ระแวกรอบข้างนะครับ ไม่ต้องไปหาจักรพงศ์ก็ได้อยู่ใกล้ๆก็ไปแวะมาทางนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็สายเดียวกันนะครับ หรือว่าอยากจะให้ อยากจะ ได้กับจักรพงศ์ก็มีนะครับจักรพงศ์ก็แบ่งกับ พี่เขาไปนะครับ ไม่น้อยนะครับ แต่ละครั้งมาแต่ละครั้งนี้เอาไปหลายหลายสิบตัวนะครับ ก็ให้แกเป็นฝ่ายคัดนะครับ ฝ่ายคัดแล้วจักรพงศ์ก็เอาเป็นฝ่ายไปจำแนกแจกจ่ายให้พี่น้อง FC ของเราได้เล่นนะครับ ถ้าได้ผ่านมืออาจารย์นนท์ไปแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นของจวดทั้งนั้นนะครับ ว่าแกได้ผ่านการเล่นมา โดยตรงนะครับ อันนี้สายเล่นนะครับ แกชอบตัวไหนแกไปซื้อมาแล้วก็พอ เล่นเบื่อพูดง่ายๆเล่นเบื่อ อยาก เปลี่ยนสมบัติผัดกันชม ก็ แบ่งกันชมไปนะครับ แบ่งกันเล่นนะครับ ไม่ใช่ว่านกไม่ดีดีนะครับ นกสายภูเขาแบ่งกันไป แบ่งกันเล่นไปนะครับถ้าไปแล้วอยู่นี่ถือว่าดีนะครับ อยู่นี่ถือว่าดี ถ้าไปแล้ว ถ้า ไปถึงมือท่าน ท่านดูแลยังไง หรืออาจจะไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนอากาศเปลี่ยน เจ้าของใหม่ก็อาจจะ drop ไปนะครับ อาจจะ drop ไป ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่า เราขนาดลูกเราเลี้ยงมายังไม่ได้ใจเลยนะครับ นกเป็นสัตว์นะครับ ไม่ใช่ว่าจะโอ้ไปไหนก็เปี้ยเปี้ยเปี้ยเลย มันไม่ใช่ต้องรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยคราเขาว่า มันต้องอย่างนั้นไม่ใช่ว่ารู้แต่เราอย่างเดียวไม่ใช่แล้วครับบ้าแล้วนะรู้แต่ตัวเองอย่างเดียวกูจะเอาดีๆ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ นั่นแหละครับ ไม่ใช่วิสัยของสมณะแล้ว <laughs> ต้องรู้นะครับ ว่านกเขาเราชอบแบบไหน บางตัวก็ชอบนั่นเนาะบางตัวก็ชอบเล่นพุ่มใช่ไหมเล่นมืดแต่บางตัวก็โปร่งๆค่อยเล่นนะไม่ใช่ว่าจะ เอาหมดทุกที่เอาหมดทุก แห่งนะครับ มันต้องดูว่า นิสัยนกเราด้วยนะครับ ว่าจะ เล่นแบบไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปไหนก็ได้ แต่ถ้ามัน จวด ดีๆนะครับ ถ้ามันจวดมากๆเนี่ยถ้าเราเล่นบ่อยๆ เล่นนานๆนะครับ น้องๆ FC ท่านไหนที่เพิ่งจะฝึกนะครับเพิ่งจะ หัดเล่นนะครับก็ให้ดูว่า นกพวกนกเขาเนี่ยนะครับพาออกบ่อยๆพาออกบ่อยๆแล้วก็ ดูแลใกล้ชิดนะครับถ้าไม่ดูแลใกล้ชิดพวกนี้จะไม่ค่อยเล่นจะขี้เกียจนะครับจะขี้เกียจ อยู่บ้านชอบอยู่บ้านเลยทีเนี้ย ขันอยู่บ้านถ้าออกป่านานๆไปทีนึงเนี่ยขี้เกียจ ไม่เอาละขันแป๊บเดียวอยู่บ้านดีกว่า ไปกินข้าวอยู่บ้าน ไม่จวดนะครับไม่จวดถ้าไปบ่อยๆมันก็จวดนะครับมันก็จวดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่จวดนะครับถ้าพาไปบ่อยๆนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น ดินดำเป็นเศร้าเป็นพะเนียดเป็นอาหารนกผสมสมุนไพรนะครับเป็น ข้าวขัดธัญพืช ขัดสมุนไพรนะครับที่ทำให้นกท่านกินแล้วคึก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 และจวดนะครับ ก็ ให้กำลังแรงใจดีมากนะครับพอได้ให้จักรพงศ์มีค่า น้ำมันนะครับ ไปหานก จวดๆให้พี่น้อง ได้ FC ที่อยู่ตามโรงงานนะครับตามโรงงานที่ไม่มีเวลาออกไปหาอยู่ตามคอนโดนะครับอยากจะได้นก ไปเลี้ยงนะครับไว้ฟังนะครับนกฟังก็ได้นกเลี้ยงก็ได้ชอบนะครับถ้าเป็น นก เดี๋ยวมันก็เชื่องนะครับซื้อไปเดี๋ยวมันก็เชื่อง ไปคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าของเดี๋ยวก็เชื่องนะครับ อย่าไปคิดว่ามันจะไม่เชื่องเพราะว่านกนี่เลี้ยงยากมากนะครับว่าอาจารย์ท่าน คนไหนท่านเลี้ยงมานะครับ เลี้ยงมาไม่ใช่5 วัน 10 วันจะเชื่องนะครับ มันเป็น 1 ปีขึ้นไปนะครับถึงจะเชื่องบางตัวนี่2 ปี 3 ปียังไม่เชื่องเลย ก็ต้องเข้าใจด้วยว่านกที่จะทำให้มันเชื่องได้ต้องใช้เวลามากพอสมควรนะครับถึงว่าเขาขายในราคาสูง แล้วเชื่องก็ต้องเล่นได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเชื่องเฉยๆเอาไปป่าก็ไม่เอาต่อก็ได้ฟังก็ดีนกสวยรีราดีนะครับนกสวยๆนกตัวงามๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ยัง ยกนกตัวงามๆก็ สามารถที่จะสั่งได้นะครับนี่อย่างเงี้ย เอาเห็นจักรพงศ์จวดเลยนี่เนี่ย เอา เร็ว เมื่อกี้นี่ครูใส่เลยครูใส่จักรพงศ์ครับตัวนี้ครับ อ่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ชาวต่างประเทศที่มาอยู่ในไทย ชาวไทยที่มาไปอยู่ต่างประเทศนะครับที่กดติดตามกด Subscribe ดูคลิปนกจักรพงศ์ แล้วก็ให้กำลังแรงใจนะครับมานะครับน้ำท่วมก็ลดแล้วแถวบ้านผมแถวจัตุรัสแถวชัยภูมิแถวเนี่ย พี่น้องชาว ชัยภูมิก็โดนไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือทางสารคาม ขอนแก่นสารคามก็ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับเป็นระยะเป็นระยะไปก็ขอให้ กำลังใจทุกท่านนะครับจักรพงศ์ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ให้กำลังใจบ้าน พี่น้องผมก็ แถว โกสุมสารคามนะครับ เชียงยืนก็โดนเป็นบางแห่งบางส่วนนะครับ ก็ทางขอนแก่นก็โดนนะครับญาติพี่น้องทางขอนแก่นก็มีนะครับก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านนะครับ ก็คุยมา นานพอสมควรนะครับก็ขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้จะได้คุยเรื่องนกกับอาจารย์นนท์ก่อนว่าแกจะแบ่งให้ตัวไหน สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ